สวัสดีคลิปนี้มาแนะนำแอปทำให้ เกมที่เราเล่นเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ ก็คือ Game Booster ครับ มุมซ้ายขวาเนี่ยมันเขียนว่า Game Booster นะครับ หรือจะ search เข้าไปใน Google Play Store ได้นะครับ ว่า Game Booster เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะวิธีใช้ก็ง่ายๆครับ พอเปิดขึ้นมามันจะไม่เป็นแบบผมนะ ให้กดตัวบวกครับ โอเค พอสมมติว่าเราเห็นแล้ว เห็นเห็นแววแล้ว โอเค กดบวกไป กด save ไปหนึ่งครั้งครับ โอเค มันก็จะเด้งมาในหน้านี้ครับ อ่า แล้ว แล้วถ้าอ่าเรารู้สึกรำคาญนะครับ เวลากดเข้ากดออกแบบเฮ้ยกว่าจะกดเข้าได้ แบบเนี้ยมันต้องหาแอปนาน แล้วก็เข้าไป แล้วค่อยติ๊กแบบนี้นะครับ ติ๊กเข้าเนี่ยมันมันจะ boost ก่อนเข้าทุกครั้งนะครับ โอเค อยากจะเอาไปไว้ที่หน้าอ่า แบบ widget เลยนะครับ สามารถทำได้นะก็คือเพียงเข้าไปในแอป Game Booster แล้วก็กดแอปที่อยาก อยากเอาไปเป็นเหมือนกับ widget เพื่อทำทางลัดให้ boost เกมแบบนี้ครับ กดค้างได้เลยครับ สมมติว่าผมจะเอาอ่า อ่า YouTube Gaming นะ กดค้างไปมันจะมีเครื่องหมายเหมือนกับ mark นะครับ โอเค กด mark ถูก ถูกไปหนึ่งครับ ปักเข้าไป แล้วมันจะมีปุ่มตรงนี้ครับ เนี่ย ปุ่ม อ่า เหมือนกับ เป็นไงดี เนี่ย move move to desktop นะครับ ก็คืออย่างที่บอก โอเค พอกดไปหนึ่งจึ๊กเข้าไป มันก็จะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พอเรากดออกครับ จะมีขึ้นมา โอเค เพียงแค่นี้ครับ ก็จะสามารถ boost ได้นะ สมมติว่าผมเข้ามาครับ อ่า มันก็จะหมุนติ้วๆแบบนี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเร็ว เร็วกว่าเดิมเป็นเท่าหนึ่งเลยนะครับ โอเค จากปกติแล้ว สามารถใช้ได้ผลจริงๆนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะ ไม่ใช่ว่าเอามาหลอกกันนะ ผมใช้ตั้งแต่โทรศัพท์ อ่า เครื่องเก่าเลยนะครับ โอเค ก็ อย่าลืม subscribe ให้ช่องผมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง